ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบ
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า จากอดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ประวัติคุณครูเกษียณอายุราชการ นายวันหยิบล้ำ ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ สิบแปด บ้านหนองขวาง ตำบลแตน อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีตริตาภรณ์ช้างเผือกทช เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ ประวัติครอบครัว สมรสกับนางเสาวนีหยิบล้ำ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแตนสิริวิทยา มีบุตรสองคน หนึ่ง นางสาววิภาดาหยิบล้ำ จบปริญญาโทการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สอง นายปิยณัฐหยิบล้ำจบปริญญาตรีภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ปริญญาเอก การบริหารการศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ปรด มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการครู ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขวาวใหญ่วิทยา อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแตนสิริวิทยา อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน ผลงานและความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการ หนึ่ง เป็นครูรุ่นบุกเบิก ในการก่อตั้งโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สอง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานวิชาชีพครู และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา สาม ศึกษาดูงานด้านการศึกษาจากสถาบันการศึกษาในต่างประเทศหลายสถาบันและหลายประเทศ สี่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแตนสิริวิทยา อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ประวัติคุณครูเกษียณอายุราชการ นางสิรินทิพย์ทรัพย์ครองชัย ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง ที่อยู่ปัจจุบัน หมู่ที่สี่ บ้านประทุน ตำบลแตน อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีตริตาภรณ์ช้างเผือก ทช เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ ประวัติครอบครัว สมรสกับนายมานิตทรัพย์ครองชัย อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแตนสิริวิทยา
กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออก
มีบุตรธิดาสามคนดังนี้ หนึ่ง นางสาวเนียนวันทรัพย์ครองชัย จบปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันทำงานที่บริษัทฟิตเนสเฟิร์ส ตำแหน่งรองผู้จัดการสาขาสาทรสแควร์ สอง นายชนวีทรัพย์ครองชัย จบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยบูรพา ประกอบอาชีพส่วนตัว สาม นายธนพลทรัพย์ครองชัย จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปัจจุบันทำงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล บริษัท Infinite Computing System Thailand ประวัติการศึกษา การศึกษาบัณฑิต ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนช่างกลพาณิชยการ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล นครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนบ้านหนองกกสามัคคี อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านโนน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนแตนสิริวิทยา จนถึงปัจจุบัน ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจ ตั้งใจ แล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เป็นดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้มีดอกชาฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม